สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 ของการทดลองนั่งทำสมาธิ 100 วันติดต่อกันนะครับ วันนี้ก็นั่งได้ 30 นาทีนะครับ โดยสภาพโดยรวมก็ถือว่าไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสังเกตได้ว่าจิตนั้นก็เพลินไปกับความคิดมากกว่าที่จะอยู่กับลมหายใจนะครับ ก็คือเวลานั่งนะครับ จิตก็เพลินไปกับความคิดนะครับ แทนที่จะรู้ว่าคิดแล้วก็ปล่อยแล้วก็กลับมาที่ลมหายใจนะ แต่ว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือจิตนั้นเพลินไปกับความคิดนานนะครับ กว่าสติจะระลึกได้ว่ากำลังทำสมาธิอยู่ แล้วก็ดึงจิตกลับมารับรู้ลมหายใจก็นานนะครับ แต่ว่าดีในช่วงท้ายๆหน่อยหนึ่งนะครับ ที่กำหนดลมหายใจได้ดี หรือว่าจิตนั้นตั้งมั่นกับลมหายใจนะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาประมาณ 2-3 นาที ท้ายๆของ 30 นาทีนะครับ คิดว่ายากเหมือนกันนะครับ การฝึกจิตสติแล้วก็สัมปชัญญะนะครับ แต่ว่าก็ต้องพยายามเรื่อยๆนะครับ หรือว่าอีกหลายๆวันนะครับ กว่าจะดีขึ้นนะครับ คิดว่าจะดีขึ้นนะครับ ถ้าฝึกไปหลายๆวันนะครับ ก็จะยังฝึกหลายๆวันต่อไปเรื่อยๆ จนจะครบ 100 วันว่าจะเป็นยังไงนะครับ